2 ขั้นตอนสู่ความร่ำรวย ความคิดของผู้ชนะคือรับผิดชอบชีวิตตัวเอง 100% ความคิดของเหยื่อคือ มีข้อแก้ตัวให้กับตัวเองในทุกๆเรื่อง ทำไมคุณถึงยังไม่รวย อะไรที่ทำให้คุณ ไม่ได้รับความร่ำรวยที่คุณสมควรได้รับ คนส่วนใหญ่มักจะพูดว่า ฉันทำไม่ได้ ฉันไม่เก่ง ฉันไม่มีความรู้ ฉันไม่มีความสามารถ ฉันไม่มีพื้นฐาน ฉันไม่มีทุน มันแพงเกินไปสำหรับฉัน เหตุผลเหล่านี้ มันเป็นความคิดของเหยื่อทั้งสิ้นเลย คุณจะต้องมีความคิดของผู้ชนะก่อน คุณจึงจะสามารถสร้างความร่ำรวยตัวคุณเองได้ คำถามคืออยากจะร่ำรวยต้องทำอย่างไร คนร่ำรวยเขามีวิธีการไหน เขามีกลยุทธ์อะไรในการสร้างความร่ำรวย มันมีสูตรสำเร็จไหม เราสามารถเรียนรู้ได้ไหม คำตอบคือได้ค่ะ มันมีสูตรสำเร็จในการสร้างความร่ำรวย เราสามารถเรียนรู้และฝึกฝนได้ ถ้าคุณอยากจะร่ำรวย 1. คุณจะต้องมี mindset ของคนรวยค่ะ คุณจะต้องมี mindset ของคนรวยแล้วนำมาปรับใช้ในชีวิตของคุณ คนรวยเขาจะมีชุดความเชื่อและนิสัยต่างๆ ที่ทำให้เขามองเห็นโอกาส ต่างๆ ในทุกสถานการณ์ของเขา ทันทีที่คุณเอาชุดความเชื่อและนิสัยต่างๆ ของคนรวยมาปรับใช้ในชีวิตของคุณ คุณจะมองเห็นโอกาส ในการสร้างเงินที่อยู่รอบๆตัวคุณ 2. คุณจะต้องกำหนดเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน ความร่ำรวยมันไม่ใช่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มันเริ่มต้นด้วย เป้าหมายที่ชัดเจนในใจของเรา คนรวยเขาจะตัดสินใจที่จะรวย เขาไม่ใช่อยากจะรวยเฉยๆ แต่เขาตัดสินใจว่าฉันต้องรวย วันนี้ถ้าคุณอยากจะร่ำรวย คุณจะต้อง มีเป้าหมายที่ชัดเจน ในใจของคุณ และทำตามแผนที่คุณได้ตั้งใจไว้ คุณสามารถร่ำรวยได้ เอาชุดความเชื่อและนิสัยต่างๆของคนรวยมาปรับใช้ในชีวิตของเราค่ะ แล้วคุณจะสร้างความร่ำรวยด้วยตัวคุณเองได้แน่นอนครูดานิกการันตีค่ะ เพราะความร่ำรวยมันคู่ควรกับคุณค่ะ